นี่นะครับมีเข้ามาสี่องค์นะครับสี่องค์สวยๆนะครับนี่นะครับอันนี้นะครับเขาเรียกอ่า พระนาคปกนะครับพระนาคปกผงพระธาตุพนมนะครับ พระนาคปกผงพระธาตุพนมนะครับนี่นะครับด้านหลังนะครับ จะระบุผงพระธาตุพนมนะครับเป็นรูปอาองค์พระธาตุพนมนะครับนี่นะครับกรอบนะครับกรอบแบบนี้นะครับเดิมๆจากวัดนะครับนี่นะครับอันนี้พระนาคปกผงพระธาตุพนมอันนี้ปี สองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับเป็นพิมพ์เล็กนะครับนี่นะครับ อ่าแบบนี้จะเป็นพิมพ์เล็กนะครับนี่นะครับ อ่าก็ พอสวยทั้งสี่องค์นะครับนี่นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ กรอบเดิมๆจากวัดนะครับเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับก็ส่วนผสมหลักก็จะเป็นอ่าอิฐของอ่าองค์พระธาตุพนมนะครับที่ล้มลงมานะครับ นี่นะครับเป็นมวลสารหลักนะครับอันนี้ก็จะผสมด้วย ผงพุทธคุณต่างๆนะครับผสมดินอิฐของ องค์พระธาตุพนมที่ล้มลงมานะครับ องค์นี้จะแก่ว่านหน่อยนะครับนี่นะครับ องค์นี้นะครับช้ำๆเลยนะครับ นี่นะครับ จะเห็นเป็นเม็ดๆแดงๆดำๆนะครับแดงๆนี่ นี่นะครับเป็นผงอิฐของ องค์พระธาตุพนมนะครับที่ล้มลงมา นี่นะครับ กรอบแบบนี้ก็เดิมๆจากวัดนะครับนี่นะครับ ผงธาตุพนมนี่นะครับ นี่นะครับ ตรงนี้จะช้ำๆหน่อยนะครับ อ่านี่นะครับ เนื้อหามวลสาร ถือว่าสวยนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ พิมพ์เล็กนะครับอันนี้พิมพ์เล็กนะครับ นี่นะครับ อ่าพิมพ์เล็กนะครับพระนาคปก ผงพระธาตุพนมนะครับผงธาตุพนมปี สองพันห้าร้อยสิบแปด พิมพ์เล็กนะครับ นี่นะครับสีองค์สวยๆนะครับ นี่นะครับ เนื้อหามวลสารแบบนี้นะครับ นี่นะครับ สวยๆสีองค์นะครับยังไงถ้าใครสนใจก็ทักเข้ามานะครับพูดคุยกันได้นะครับ